โอเคค่ะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูแนวคิดที่สามารถใช้ในการแก้ปัญหานี้กันค่ะ แนวคิดที่หนึ่งนะคะ ดูนักเรียนคิดว่าจะทำยังไง เพื่อที่จะรู้ว่าจำนวนเด็กและลูกอมต่างกันเท่าไหร่ ใช้วิธีการอะไรคะ ไหนใครยังติดใจวิธีการจับคู่อยู่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาจับคู่เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ จับคู่ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค โยงเลยเนาะ อ่ะ เราใช้สีเหลืองแล้วกันจะได้เห็นชัดๆ ชัดไหม โอเค อันนี้เด็กคนที่หนึ่ง เด็กคนที่สอง มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แฮะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนสีปากกาแล้วกันนะ อ่ะ ใช้เป็นสีอะไรดีคะ เป็นสีฟ้าแล้วกัน อ่ะ โอเค อ่ะ คนที่หนึ่ง อ่ะ ชัดขึ้น อ่ะ คนที่สอง ได้ลูกอมก้อนนี้ คนที่สาม อ่ะ คนที่สี่ คนที่ห้า แล้วก็คนที่หก โอเค เหลือลูกอมกี่อัน เหมือนเดิมเลย อ่ะ เหลือลูกอมกี่ก้อนคะ เหลือลูกอมกี่ก้อน เหลือ โอเค นี่คือลูกอมที่เหลือใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค นี่นะ เหลือลูกอมอยู่กี่ก้อนคะ หนึ่ง สอง สามก้อน คุณครูก็จะเขียนว่า อ่ะ วิธีคิดของเราก็คือใช้วิธีการอะไรนะ เหมือนเดิมเลย อ่ะ ใช้วิธีการจับคู่ใช่ไหมคะ อ่ะ ใช้วิธีการจับคู่ โอเค จับคู่ลูกอมกับเด็ก อ่ะ แล้วก็ อ่ะ มีลูกอม เหลือ มีลูกอม เหลือ กี่เม็ด สามเม็ด โอเค มีลูกอมเหลือสามเม็ดนะคะ อ่า ทีนี้เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงบ้างทีนี้ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือจำนวนของเอาอะไร จำนวนของอะไรขึ้นก่อน อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูก่อนนะว่าลูกอมเก้าเม็ดใช่ไหมคะ เท่าที่เรานับตอนแรกเนาะ ลูกอมเก้าเม็ด โอเค เด็กกี่คนนะ เด็กหกคน อ่ะ เอาอะไรลบอะไร ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ เอาคุณครูถามก่อน ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ เก้าลบหก หรือว่าหกลบเก้า อ่ะ เก้าลบหกหรือหกลบเก้าคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะ ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ย จะเห็นว่าเราจะเอาเลขที่มันอะไรคะ มีค่าอะไรขึ้นก่อน ในการลบ มีค่ามากกว่าขึ้นก่อน ระหว่างเก้ากับหกอันไหนมากกว่ากัน เก้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจึงเป็นเก้าลบหกนะคะ โอเค คุณครูจะเขียนเลย เก้าลบ หก เท่ากับเหลือลูกอมกี่เม็ด สาม โอเค ตอบ แสดงว่าจำนวนเด็กและลูกอมเนี่ยต่างกันอยู่ สาม อ่า คุณครูขอเขียนใหม่ โอ้ลายมือคุณครู แสดงว่าอ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนสวยๆเลย ต่างกันอยู่สามโอเค สวยได้เท่านี้อ่ะ แนวคิดถัดไป ถ้า ไม่จับคู่ ทำยังไงทีนี้ทำยังไงให้แบบรวดเร็วที่สุดเลย อ่ะก็คือใช้วิธีการอะไรคะ ใช้วิธีการลบนั่นเอง อ่ะดูนะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อนว่าใช้การลบ อ่า โอเค อ่ะ เหมือนเดิมค่ะคุณครูก็จะเขียนว่ามีลูกอม เก้าเม็ด มีเด็กโอเค หกคน นำมาลบกันโอเคนำมา ลบ กัน อ่า ก็จะได้ เก้าลบหกนะคะอ่ะก็เหมือนเดิมเขียนประโยคสัญลักษณ์ของเรา เก้าลบหกเท่ากับเท่าไหร่ มีเก้าออกไปหกใช่ไหม เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ สามอ่ะต่อ สาม มาดูในเวลาเวลาลบเลขหรือเวลาลบอ่าเวลาลบเลขหรือหาผลต่างเนี่ย ไหนใครเคยทำแบบนี้บ้าง เอามือมาใช่ไหมอ่ะไหนบอกเก้าลบหกใช่ไหมคะนับก่อนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวนี่ชูเก้านิ้วเสร็จแล้วปึ๊บเขาบอกว่าลบหกใช่ไหมอ่ะก็จะหักออกหกใช่ไหมคะอ่ะหักออกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่หนึ่ง สอง สามเหลือ สามอ่ะไหน เพราะว่าที่คุณครูเอาการชูนิ้วขึ้นมาใช้ เพราะว่าคุณครูเคยเห็นพวกเราทำอ่ะคุณครูเคยเห็นพวกเราทำตอนคุยกันเล่นๆอืมโอเค ก็เลยสงสัยว่าอ๋อสงสัยพวกเราคิดกันแบบนี้นะเก้าลบหกอ่ะแล้วถ้าเป็นจำนวนอื่นเราก็น่าจะทำได้เนาะโอเคอ่ะสรุป ในการหาว่าสองจำนวนเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ สามารถทำได้โดยการใช้การลบอ่ะเหมือนเรื่องก่อนๆหน้านี้ที่เราเรียนมา เขาให้หาว่ามากกว่าเท่าไหร่ต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะรถสีไหนมากกว่ากัน ต่างกันเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เลยจำนวนเด็กกับลูกอมต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมนี่คำว่าต่างกันเท่าไหร่เราก็มีแนวคิดที่จะนำเลขสองตัวมาลบกันใช่ไหมคะเราก็รู้เลยว่าอ๋อเมื่อกี้นี้จำนวนเด็กกับลูกอมเนี่ยเขาต่างกันอยู่สามนะใช่ไหมเพราะว่าเอาเก้ามาลบหกอ่ะดูเนี่ยถ้าคุณครูถามว่าสามกับห้าต่างกันเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้วิธีการจับคู่เนี่ยเราก็ต้องวาดรูปขึ้นมาสามรูปกับรูปห้ารูปใช่ไหมคะเพื่อที่จะจับคู่ใช่ไหมมันก็ดูยุ่งยากแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าอ้าวถ้าถามว่าต่างกันเท่าไหร่แสดงว่าต้องเอามาลบกันนี่อ่ะนักเรียนก็จะเอาสามกับห้ามาลบกันแต่ว่าอ่ะนี่คุณครูมีคำถามอีกแล้วอ่ะสรุปแล้วเอาเอาสามลบห้าหรือหรือเอาห้ามาลบสามคะไหนใครตอบเอาสามมาลบห้ายกมือก่อน <laughs> อ่ะไหนใครตอบห้าลบสามยกมือก่อนอ่ะเอาเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูทำวิธีการชูนิ้วเหมือนที่พวกเราทำนี่แหละดูนะถ้าสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอทำสามลบห้าก่อนก็คือคุณครูจะต้องชูนิ้วมากี่นิ้วนะสามนิ้วใช่ไหมแล้วคุณครูก็ค่อยหักออกไปห้านิ้วใช่ไหมคะอ่าคุณครูจะชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วอ่ะสามนะสามลบห้าอ่ะเดี๋ยวลบมีอยู่สามนิ้วลบออกไปห้านิ้วอ่ะลองทำดูสิหนึ่งสองสามอ้าวยังไม่ถึงสี่ห้าเลยนิ้วหมดแล้วอ่ะลองดูทีนี้ห้าลบสามคุณครูจะชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วก่อนแล้วทีนี้ลบออกไปสามใช่ไหมหักนิ้วลงสามนิ้วหนึ่งสองสามอ่ะใช่ไหมคุณครูเหลือนิ้วอยู่ใช่ไหมเหลือนิ้วเป็น สองนิ้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะใช้เลขที่มีค่ามากกว่ามาเขียน มันถึงลบได้ไงคะ อ่า เราถึงหักนิ้วเราลงได้ โอเคไหม อ่า ถัดไป นี่ หกกับสี่ ต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ว่า อ้าว ก็แค่เอามาลบกัน ก็รู้เลยว่าต่างกันเท่าไหร่ มันจะทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้ไวขึ้น อืม โอเค สำหรับคณิตศาสตร์ในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามที่อยากจะถามคุณครูเนี่ย สามารถส่งคำถามลงในไลน์ได้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวคุณครูจะตอบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ